สวัสดีครับ รู้แล้วมั้ง วันนี้ บัดนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะสนับสนุนอะไรกันยังไง แล้วก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ เราก็จะกลับมาคุยกันในเรื่องรู้แล้วมั้งกว่าจะมาเป็นคาเมนไรเดอร์ ซีครอสนะครับผม ซีครอสที่รู้ๆกันนะฮะก็คือเป็นคนที่สิบเนาะแต่ว่าไม่ใช่ซีรีส์ลำดับที่สิบนะฮะ เป็นซีรีส์ลำดับที่แปดนะครับผมเพียงแต่ว่าไม่ได้ฉายทีวีเท่านั้นเองแต่ว่า นำเสนอผ่านสื่อสิ่งพิมพ์แทนนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ลงในนิตยสารยาวนานตลอดหนึ่งปีนะฮะ อาจจะดูน่าสงสารเล็กน้อยแต่ว่าเขาก็ได้เป็นตัวเอกในนี่นะมังงะ คาเมนไรเดอร์สปิริตนะครับก็เป็นเรื่องราวของซีครอสเต็มๆเลยนะฮะ อ่ะคอนเซปต์ของซีครอสเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นไซบอร์กนะครับแต่ว่าเป็นแบบ perfect ไซบอร์กเลยนะอย่าง X เนี่ยก็ยังออกเชิงมนุษย์แปลงนะถึงแม้ว่าจะมีร่างกายเป็นเป็นจักรกลนะแต่ว่าก็ยังคงมีกายเนื้อบ้างแต่สำหรับซีครอสนี่ก็ต้องบอกว่าคือ ถ้าดูจากในการ์ตูนนี่ก็แทบจะเหลือแต่สมองก็ได้นะเออ ร่างกายเขาเป็นไซบอร์กไปหมดเลยนะฮะแล้วก็เป็นไซบอร์กที่ผสม ยุทธการยุทธวิธีแบบนินจาเข้าไปด้วยนะ ก็เป็นนินจาไซบอร์กว่างั้นเถอะเออ อ่ะดูกันซิว่าเริ่มต้นดีไซน์มันเป็นยังไงกันบ้าง เอ่อจากสเก็ตเนี่ยก็จะเห็นว่า อืมมันมี ก็ค่อนข้างค่อนข้างหลากหลายนะเออแล้วก็สเก็ตหลังๆก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มมีเค้าโครงนะฮะแต่ก็ก็ยังไม่ได้เป๊ะนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่สเก็ตแรกๆกันก่อนนะฮะที่เขาทำออกมานี่ก็ เออรูปแรกนี่ก็ เห็นรูปแรกแอบคล้ายๆชาโดมูนเหมือนกันนะเออ ดูแล้วก็ด้วยความที่อยากให้เป็นไซบอร์กมั้งเออมันต้องดูแบบว่าเป็น เกาะเกาะหุ่นหุ่นสักหน่อยอะนะฮะ ทีนี้มาดูทางขวาเนี่ย ก็แปลกๆดีนะเออแปลกๆดีนะฮะคือตรงตรงตากับตรงปากเนี่ยมันมันพอมันรวมกันเป็นก้อนๆมันก็จะเออรู้สึกแปลกๆบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะแต่อันแรกเนี่ยผมว่าคล้ายชาโดมูนมากจริงๆเป็นชาโดมูนรุ่นมีผ้าพันคออะไรแบบนี้นะ เออเหมือนเหมือนเหมือนจริงๆแล้วน่าจะเอาไอ้ตัวนี้ไปพัฒนาต่อเป็นชาโดมูนหรือเปล่าคิดว่าน่าจะนะฮะอ่ะทีนี้มาดูไอ้ตัวสีเขียวเนี่ยทางขวามือที่เมื่อกี้บอกว่ามันดูแปลกๆด้วยความที่ พอตากับปากมันเอามารวมเป็นเป็นก้อนเดียวกันนะฮะมันดูมันอยู่ในกรอบเดียวกันประมาณนั้นมั้ง ถ้าเป็นในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันมันก็มันก็อาจจะไม่ได้แปลกอะไรเท่าไหร่นะจริงๆคอนเซปต์หน้าตาแบบนี้ก็น่าเอามาลองนะแต่ว่าอาจจะดูตารันทดไปหรือเปล่าตามันจะดูโศกๆอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็เลยไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าหลังๆเนี่ย ไรเดอร์ยุคเรวะจะมีตาประมาณสองแบบคือตาตาจะดุแบบตาเฉี่ยวตาดุอะไรอย่างนี้นะฮะกับตาที่ค่อนข้างจะให้รูปทรงที่ที่สดใส รุ่นยุคโชวะเนี่ยตาเขาจะคล้ายๆทรงตั๊กแตนนะฮะก็คือตามันจะเป็นลีลีใช่ไหมและลีลีแล้วตรงปลายเนี่ยมันจะหันเข้าหากันมันก็จะดูแบบว่าเศร้าๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าไรเดอร์ยุคแรกนี่คือก็ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้อยากจะเป็นนะนะมันโดนจับไปทำให้เป็นแล้วก็เลยต้องเอ่อได้รับสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็เลยต้องไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรอะไรประมาณนี้ฮะมันเป็นแบบคอนเซ็ปต์มันมีความโศกเศร้าในใจอะไรประมาณนี้นะเออแต่ถึงกระนั้นนะครับเขาก็ยังเลือกเอาหน้านี้มาพัฒนาต่อนะฮะ ก็คราวนี้ก็จะมีรูปทรงตัวออกมาแล้วนะคืออันนี้ดีไซน์แรกๆนี่ต้องบอกว่าตอนนั้นเราเรายังไม่เข้าใจเขาสักเท่าไหร่ว่าเออเขาเขานึกยังไงนะมันค่อนข้างเรียบนะเออมันค่อนข้างเรียบแล้วก็ไอการมีแถบข้างๆเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนั้นอินมาจากซูเปอร์วันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็มีการ test สีนะอ่าทดลองสีใส่สีดู ผมว่ามันมันดูมันดูเรียบเรียบมหัศจรรย์มากเลยจริงๆเขาอาจจะต้องการเริ่มมีการอยากจะฉีกแนวจาก ในอดีตหรือเปล่าที่มันต้องมีเกาะอกนั้นก็ไม่ต้องมีนะให้มันดูเรียบๆอย่างเงี้ยนะฮะก่อนที่จะมีการลองทดลองปรับเปลี่ยนสีดูซิอ่ะลองเป็นสีแดงดูทีเนี้ยพอมาเริ่มเป็นสีแดงอ่ะโอเค เริ่ม เริ่มมีความกระเถิบมาอีกนิดนึงแล้วนะฮะกับขั้นตอนการออกแบบนะซึ่งพอดูจากดีไซน์ที่ผ่านมาจนถึงรูปนี้นะครับเราจะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะที่จะวนกันอยู่ตรงนี้นะน่าน่าจะแบบว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับในใจแล้วมั้ง ก็เลยแบบมีการเริ่มปรับแถบด้านข้างอะไรค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็เป็นตัวสีแดงอะไรเงี้ยนะแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเขายังชัดเจนอยู่ก็คือรูปทรงหน้านะครับที่ตากับปากเนี่ยมันจะมันจะเชื่อมต่อกันนะแต่ตอนเนี้ยตาเนี่ยเริ่มเริ่มมีฉีกห่างแล้วและอีกสิ่งหนึ่งที่มันมีตั้งแต่สเก็ตแรกเลยนะฮะ นั่นก็คือไอ้ตรงที่มันจะเป็นหัวมันจะมีรอยเว้าๆแหว่งๆเนี่ยเออรู้สึกเหมือนอันนี้น่าจะถูกใจมากเลยนะเพราะว่าเขาเก็บเอาไว้ตั้งแต่แรกจนมาถึงดีไซน์รูปนี้เลยนะฮะ แล้วหลังจาก วนอยู่ตรงนี้พักเขาก็ได้มีการเริ่มขยับเขยื้อนอ่ะสุดท้ายก็ต้องวนกลับมาที่เอ่อเริ่มมีเกราะอกนะฮะคิดว่าน่าน่าจะรู้สึกว่าถ้าการทำแบบนี้ออกมาเนี่ยชุดชุดที่ตัดจริงนะในตอนนั้นมันยังเป็นค่อนข้างที่จะเป็นชุดผ้าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าชุดที่ตัดจริงออกมาเป็นผ้ามันก็จะไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายนะครับผมก็เริ่มมีเกาะองค์เกาะอกอะไรมาแล้วนะฮะแต่ว่าอ่าคราวนี้เกราะตรงหน้าอกเนี่ยมันก็เริ่มจะเป็นเกราะจริงๆนะเออมันดูแบบมันเป็นเกราะจริงๆนะคือใส่เกราะที่ตัวเข้าไปเลยนะครับผมคือหุ้มด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งก็จะเห็นว่าชุดเกราะเนี่ยนะครับ ก็น่าจะย้ายนะน่าจะย้ายจากแถบสีเงินข้างๆนะฮะเอาแถบสีเงินเนี่ยมาเป็นเกราะจริงๆนะทีนี้ก็จะเป็นธีมสีที่เราจะคุ้นแล้วนะฮะอ่าก็คือสีแดงแล้วก็เกราะเงินเนาะผ้าพันคอก็ถูกเปลี่ยนสีเป็นเขียวแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นช่วงสเก็ตแรกๆเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาชุดเกราะมาไว้ในทรงรูปแบบไหนดีอะไรประมาณนี้นะทีนี้ก็เลยแบบดูเกราะค่อนข้างที่จะเต็มตัวนะฮะแล้วก็แล้วก็น่าจะดูตันเลยแหละเออ ทีนี้ก็เลยมีการพัฒนาเกราะไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เริ่มมีการแบบแหว่งให้มันเห็น part สีแดงเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะฮะไอตอนที่เป็นภาพสีเนี่ยก็ยังเห็นว่ามันก็จะยังใช้รูปทรงชุดเกราะแบบเดิมอยู่นะอ่า แต่พอมาเป็นตัวสเก็ตเนี่ยนะฮะจะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มมีแล้วนะอ่าเริ่มมีเค้าโครงมานะคือพอลองใส่เกราะปุ๊บแล้วแบบใส่เกราะเต็มแล้วลองแหว่งนั่นแหว่งนี่เว้าโน่นเว้านี่แบบ freeform ดูนะฮะอันนี้ก็คือน่าจะถูกใจคอนเซปต์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะไอคอนเซปต์นี้มันก็เลยได้ถูกเอามาพัฒนาต่อนะฮะให้มันกลายเป็นดีไซน์ ซีครอสที่แบบอ่าเริ่มใกล้เคียงกับของสูตร Actor หรือว่าแบบ Final เข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ผมว่าเอ่อการออกแบบ ซีครอสนี่น่าจะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของดีไซน์ Kamen Rider ก็ว่าได้นะฮะ อย่างที่บอกนะตอนแรกจะเป็นคอนเซปต์ของนักบิดใช่ไหมทีนี้ชุดก็ค่อนข้างที่จะเป็นชุดแบบนักขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะก็เป็นชุดผ้าใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเกราะ ตรงหน้าอกเท่านั้นนะฮะคอนเซปต์มันค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยนะ ตรงช่วงกางเกงนะก็จะเป็นแบบทรงกางเกงเรียบๆอาจจะมีแถบข้างหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็มาเป็นรองเท้านะแต่ทีเนี้ยพอซีครอสเนี่ย น่าจะเพราะว่าคอนเซปต์ไซบอร์กหรือเปล่านะที่ก็เลยเป็นเกราะที่ค่อนข้างจะเป็นเกราะทั้งตัวนะ อ่าแล้วก็ เกราะทั้งตัวคือมันไม่ใช่เป็น balance เลยนะอ่าไอ้ตรงแถบสีแดงเนี่ยมันจะเป็น freeform ไหลไปทั่วเลยนะฮะตรงต้นขาซ้ายก็จะมีอ่ามีมังงับอีกหน่อยนึงเราก็ไม่รู้ว่ามันมีมาเพื่ออะไรนะแล้วก็ตรงถุงมือถุงเท้านี่ก็ก็มันก็ไม่ใช่ถุงมือถุงเท้าแบบปกตินะฮะก็ก็มีความคล้ายๆกับชุดเกราะอีกสักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีเกราะสะโพกมาด้วยอ่าซึ่งพอมันมาเป็นแบบนี้ผมว่ามันก็เลยสามารถไปพัฒนาต่อให้กลายเป็นเป็นเกราะทั้งตัวแบบ Rider Black ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็เพิ่งสังเกตเราเรียกไอ้มดแดงเนี่ยคนไทยเรียกมดแดงมาตั้งแต่ แรกๆนะฮะแต่ว่า ชุด bodysuit ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชุดสีดำเนาะก็จะมีฉีกๆมาก็อย่าง วี สาม ที่เป็นสีเขียวหรือว่าอย่างของ X ที่เป็นสีเทาอะไรเงี้ยนะฮะ ของ Amazon ก็จะเขียวๆแดงๆเป็นลายใช่ไหมแต่ว่าคนที่ชุด bodysuit แดงจริงๆเนี่ยก็คือซีคลอสนะฮะก็น่าจะเรียกว่าเป็นคนแรก น่าจะคนเดียวด้วยนะในโชวะที่ใช้ bodysuit สีแดงเลยนะครับ มาต่อกันที่มอเตอร์ไซค์ของเขานะ Hell Driver นะครับ โอ้สเก็ตอันตอนแรกนี่อลังการงานสร้างมากเนาะเออสงสัยเพื่อแบบให้เหมาะกับการเป็นไซบอร์กจักรกลสังหารอะไรประมาณนั้นมั้งก็เลยโอ้โหเวอร์วังอลังการมากนะแต่พอบทจะเปลี่ยนปุ๊บมันก็มันก็เพรียวลมขึ้นมาทันทีเลยเออก็งงอยู่เหมือนกันนะ แล้วพอเขาได้รูปทรงมอเตอร์ไซค์นะฮะเออ กลายเป็นว่าสีแรกที่ทำด้วยความที่ตัวซีคลอสพอมันสรุปว่า body มันจะเป็นไอ้นี่เนาะ ถ้าถ้าเป็นแบบตอนที่สเก็ตอ่ะมันก็จะเป็นขาวกับแดงก่อนใช่ไหมฮะทีนี้มอเตอร์ไซค์ Hell Driver เนี่ยตอนแรกก็เลยเป็นขาวแล้วก็ขาวแดง ขาวแดงอย่างนี้เลยนะ ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนที่หลังนะให้มันกลายเป็นสีขาวทั้งคันแล้วก็ค่อยมีเป็น ใส่แถบสีแดงสีเหลืองใส่เป็นคลิป แบบแซมๆเข้าไปนะฮะแต่หลักๆก็จะเป็นสีขาวทั้งคันในตอนหลังนะครับผม และนี่ก็คือ รู้แล้วมั้งกว่าจะมาเป็น Kamen Rider Seacross อย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะครับผม คราวหน้าจะเป็นรู้แล้วมั้งเรื่องอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ